ตอนที่ หก ผู้ต้องสงสัย เช้าวันต่อมาธันวาตามหาตัวสารวัตรณภัทรชวนกันไปกินข้าวที่ร้านเดิม สารวัตรณภัทรมองไปที่หน้าร้านลาบส้มตำที่ยังคงปิดเงียบ ก่อนจะหันกลับมาหาด็อกเตอร์ธันวาพร้อมยิ้มขันขัน ด็อกเตอร์อยากกินส้มตำแต่เช้าเลยเหรอ เสียดายหน่อยนะ ร้านยังไม่เปิดเลย เขาพูดเสียงกลั้วหัวเราะ เอาไงดีล่ะ ถ้าอยากกินจริง เดี๋ยวผมขับรถพาออกไปหากินในซอยถัดไปไหม ธันวาโบกมือเบาๆ พร้อมกับถอนหายใจเล็กน้อย ไม่ใช่เรื่องข้าวหรอกครับสารวัตร เขามองไปรอบๆ ก่อนจะกลับมาสบตากับณภัทรอีกครั้ง ผมแค่อยากให้สารวัตรมาเห็นพ่อค้าที่ร้านนี้ ผมมีเรื่องบางอย่างที่สงสัยเกี่ยวกับเขา สารวัตรเลิกคิ้วด้วยความสนใจ พ่อค้า เรื่องแบบไหนล่ะครับ ที่ทำให้ด็อกเตอร์สงสัย น้ำเสียงของเขาเปลี่ยนไปเป็นจริงจังทันที พอจะอธิบายหน่อยได้ไหม ธันวานิ่งคิดสักครู่ก่อนจะเล่าด้วยน้ำเสียงที่ยังคงสงสัย พ่อค้าคนนี้ดูแปลกๆ ผมรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง แต่ผมก็บอกไม่ถูกว่าคืออะไร มันเป็นแค่ความรู้สึกที่ติดอยู่ในใจตั้งแต่เมื่อวาน สารวัตรฟังอย่างตั้งใจ เขามองหน้าธันวาแวบหนึ่งก่อนจะพยักหน้า สารวัตรพอจะให้ใครสืบเรื่องพ่อค้าให้ผมทีได้ไหมครับ สารวัตรกอดอกพยักหน้าอีกครั้ง อืม มีครับ เขายิ้มเล็กน้อยก่อนจะพยักเพยิดหน้าไปทางประตูเข้าสำนักงาน โน่นไง มาโน่นแล้ว ธันวารีบส่ายหน้า ไม่ต้องถึงมือนักสืบปราณก็ได้ครับ แค่พวกประวัติเช่าที่ สำเนาบัตรประชาชน หรืออะไรแบบนั้นพอแล้วครับ ธันวารู้ดีว่างานของปราณล้นมือขนาดไหนแล้ว เขาไม่อยากจะรบกวนมากกว่านี้ สารวัตรหัวเราะน้อยๆ อ๋อ งั้นเดี๋ยวผมจัดการให้จ่าชำนาญไปถามเจ้าของที่ให้เอง พวกเอกสารเช่าที่อะไรพวกนั้นไม่น่าจะยากหรอกครับ ขอบคุณมากครับสารวัตร ธันวาพยักหน้าเบาๆ สารวัตรมองธันวาด้วยสายตาเข้าใจ เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมจะให้จ่าชำนาญไปตามเรื่องให้ แล้วถ้ามีอะไรน่าสงสัยมากกว่านั้น ผมจะรีบแจ้งให้ด็อกเตอร์ทราบทันที ธันวายิ้มบางๆ ขอบคุณมากครับ ผมคงต้องพึ่งสารวัตรในเรื่องนี้แล้วล่ะ ครับ สารวัตรตอบกลับก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาจ่าชำนาญ หลังจากวันนั้นไม่นาน ธันวาได้รับโทรศัพท์จากสารวัตรณภัทร เสียงปลายสายฟังดูจริงจังมาก ด็อกเตอร์ ผมมีข้อมูลมาแล้วครับ สารวัตรเริ่มเปิดประเด็น จ่าชำนาญไปคุยกับเจ้าของที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราได้เอกสารเช่าที่กับสำเนาบัตรประชาชนของผู้เช่ามาแล้ว คุณอยากฟังต่อไหม แน่นอนครับ ธันวาตอบทันที ความรู้สึกตื่นเต้นผสมความกังวลเริ่มแทรกเข้ามา ชื่อผู้เช่าที่นี่คือศักดิ์ชัย แต่ข้อมูลที่น่าสนใจคือ เมื่อเราเช็คประวัติการจ่ายประกันสังคม พบว่าเขาเคยทำงานในเรือนจำมาก่อนครับ สารวัตรเล่าพลางถอนหายใจ ศักดิ์ชัย คนเดียวกับที่คุณสงสัยเมื่อวานนั่นแหละ ธันวานิ่งไปชั่วขณะก่อนเอ่ยเสียงเบา ศักดิ์ชัย อดีตเจ้าหน้าที่เรือนจำหรอ สารวัตรหยุดครู่หนึ่งก่อนตอบ ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าเขากระทำความผิด แต่จากการที่เขาเคยเป็นแฟนเก่าของสิงหา และการที่เขามาเปิดร้านใกล้กับสำนักงานตำรวจ มันทำให้ผมคิดว่ามีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ มันต้องมีอะไรที่ลึกกว่านี้ ธันวาพึมพำราวกับพูดกับตัวเอง ความรู้สึกว่าเรื่องราวยังไม่ชัดเจน ยิ่งทำให้เขาคิดมากขึ้น สารวัตรพูดต่อด้วยน้ำเสียงจริงจัง ผมจะสืบหาต่อไปครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติม ผมจะรีบแจ้งให้คุณทราบแน่นอน แต่ตอนนี้เรารู้แน่ชัดอย่างหนึ่งแล้วว่า ศักดิ์ชัยไม่ใช่พ่อค้าธรรมดา ธันวากลับมานั่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่จริงจัง อ้อ ช่วยเก็บเรื่องนี้อย่าเพิ่งบอกนักสืบปราณนะครับ สารวัตรเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย ทำไมล่ะครับ ปราณน่าจะช่วยเราได้มากในเรื่องนี้ ธันวาถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะอธิบาย ผมรู้ดีว่าปราณมีความสามารถและไว้ใจได้ แต่งานของเขาตอนนี้ล้นมือมาก เขากำลังสืบคดีสำคัญอื่นอยู่ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องใหญ่ระดับประเทศ ผมไม่อยากดึงเขามาพัวพันกับเรื่องที่อาจจะยังไม่มีหลักฐานชัดเจนแบบนี้ บ่ายวันนั้นธันวากำลังรีบเก็บกระเป๋า เตรียมออกจากบ้านเพื่อไปทำงาน แต่ทันทีที่เขาเปิดประตูออกมา ก็ต้องหยุดกึก เมื่อเจอกับฝูงนักข่าวที่มาดักรออยู่ข้างนอก พวกเขาแห่กันเข้ามาอย่างรวดเร็ว พร้อมจ่อไมโครโฟนและกล้องถ่ายภาพเข้ามาใกล้ธันวา นักข่าวเริ่มรุมถามคำถามโดยไม่เปิดโอกาสให้เขาได้หายใจ ดรธันวาครับ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการพิสูจน์อัตลักษณ์ผู้เสียชีวิต สาม คน ที่เพิ่งทราบแน่ชัดว่าเป็นนพดล วันชัย และประสงค์ คุณจะให้ความเห็นยังไงบ้างครับ ธันวาสงักไปครู่หนึ่ง เขาไม่ได้รับข่าวเรื่องนี้เลย และยังไม่ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตที่นักข่าวพูดถึง ความสับสนผสมความกังวลปรากฏขึ้นในใจ ขณะที่คำถามยังคงถาโถมเข้ามา ดรธันวา ผู้เสียชีวิตทั้งสามคนมีความเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของสิงหา พี่ชายของคุณหรือไม่ครับ นักข่าวอีกคนถามขึ้น เสียงของเขาเจือความกดดันเพิ่มขึ้นอีกระดับ ธันวารู้สึกว่าลมหายใจติดขัด ความตึงเครียดในสถานการณ์นี้ทวีคูณเมื่อได้ยินชื่อพี่ชายของเขาถูกโยงเข้าไป พี่ชายเหรอ ธันวาพึมพำเบาๆ ก่อนจะหันกลับมามองหน้าผู้ถามอย่างไม่เชื่อสายตา ใช่ครับ นักข่าวคนนั้นตอบเสียงดัง หนึ่งในผู้เสียชีวิต นพดล คือเจ้าของบาร์โฮสที่สิงหา พี่ชายของคุณเคยทำงานอยู่ด้วยก่อนที่เขาจะเสียชีวิต เรื่องนี้จะเชื่อมโยงกับการตายของพี่ชายคุณไหม ธันวารู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ นพดล เจ้าของบาร์โฮสที่สิงหาเคยทำงานด้วย เรื่องนี้ทำให้เขายิ่งไม่สบายใจมากขึ้นไปอีก นักข่าวยังคงซักถามอย่างไม่หยุดยั้ง ทำให้เขาต้องใช้สมาธิอย่างมากในการตั้งสติ ทันใดนั้น สารวัตรณภัทรที่เพิ่งเดินทางมาถึง ก็ตกอยู่ในสถานการณ์คล้ายกัน กลุ่มนักข่าวรุมล้อมเขาไม่แพ้กัน แต่ด้วยความเป็นเจ้าหน้าที่ผู้มากประสบการณ์ณภัทรพยายามควบคุมสถานการณ์ เขาเดินแหวกฝูงนักข่าวออกมา และตรงมายืนเคียงข้างธันวา ท่ามกลางแสงแฟลชและไมโครโฟนที่ยังคงจ่อเข้ามา พวกเราเพิ่งทราบข่าวเรื่องนี้เหมือนกันครับณภัทรกล่าวด้วยน้ำเสียงสุขุม เพื่อพยายามสงบความวุ่นวาย ผมเองก็ยังไม่ได้รับรายงานรายละเอียดทั้งหมด ขอให้สื่อมวลชนอดใจรอการแถลงอย่างเป็นทางการจากหน่วยงานก่อนนะครับ ยังไม่มีข้อมูลใดที่จะให้ได้ในตอนนี้ นักข่าวเริ่มเงียบลงชั่วครู่ สายตาของทุกคนจับจ้องมาที่ณภัทรและธันวา เหมือนจะรอคำตอบมากขึ้น ณภัทรหันมามองธันวาด้วยแววตาสื่อสารว่า เขาเองก็ไม่รู้เรื่องเช่นกัน และกำลังพยายามช่วยดึงสถานการณ์ให้สงบลง ธันวาหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่พยายามสงบ ผมยังไม่ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยครับ ขอเวลาสักพักให้ทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลก่อนนะครับ นักข่าวยังคงซักถามต่ออย่างรวดเร็ว ดรธันวา คุณคิดว่าเรื่องการตายของพี่ชายคุณมีความเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของนพดลหรือไม่ คุณจะยอมเปิดเผยรายละเอียดเรื่องนี้ให้สื่อมวลชนหรือเปล่า คำถามนี้ทำให้ธันวาสะอึก เขาหลับตาลงชั่วขณะก่อนจะตอบอย่างระมัดระวัง ตอนนี้ผมยังไม่ทราบอะไรเกี่ยวกับคดีนี้มากนักครับ และผมขอยืนยันว่าไม่มีข้อมูลหรือหลักฐานที่สามารถเชื่อมโยงการเสียชีวิตของพี่ชายผมกับเรื่องนี้ได้ ขอให้ทุกคนรอฟังการแถลงจากทางเจ้าหน้าที่ก่อนดีกว่านะครับ ขอบคุณมากครับ ในขณะที่นักข่าวยังคงพยายามถามต่อ ณภัทรก็พยายามควบคุมสถานการณ์ต่อด้วยการพูดเพิ่มเติมว่า เรากำลังดำเนินการตรวจสอบทุกอย่างอย่างละเอียด ถ้ามีความคืบหน้าใด ๆ เราจะแจ้งให้ทราบแน่นอน แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลที่สามารถเปิดเผยได้ ธันวาและณภัทรพยายามเลี่ยงออกจากวงล้อมของนักข่าวอย่างสุภาพ สายตาของธันวายังคงเต็มไปด้วยความคิดมากมาย ในหัวเขาตอนนี้มีแต่คำถามเกี่ยวกับพี่ชายของเขา และความเชื่อมโยงที่น่ากังวลระหว่างการตายของนพดลกับการเสียชีวิตของสิงหา นักข่าวได้ขุดคุยเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้ง และเขารู้ดีว่ามันอาจทำให้คดีในอดีตของพี่ชายถูกเปิดเผยขึ้นมาอีก ธันวายืนนิ่งอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายของนักข่าวที่รุมล้อมเขา แต่ในใจของเขากลับหนักอึ้งไปด้วยความคิดที่ไม่อาจพูดออกมาได้ ทุกคำถามที่พุ่งเข้ามาเกี่ยวกับพี่ชายของเขา สิงหาทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นมา ความทรงจำเก่าๆที่เขาพยายามฝังลึกในใจ เริ่มผุดขึ้นมาอีกครั้ง สิงหา พี่ชายของเขาที่จากไปด้วยความเจ็บปวด และทุกครั้งที่มีใครพูดถึงชื่อของพี่ชาย ธันวาก็รู้สึกเหมือนถูกทิ่มแทงด้วยความผิดบาปที่ไม่เคยหายไป ธันวารู้ดีว่าตัวเองมีส่วนในเรื่องนี้ ไม่ใช่ในฐานะผู้กระทำ แต่ในฐานะผู้ที่เงียบเฉย และไม่สามารถช่วยอะไรได้ในตอนที่สิงหาต้องการเขามากที่สุด พ่อของพวกเขา คนที่ธันวาควรจะไว้ใจได้ กลับกลายเป็นคนที่ล่วงละเมิดสิงหาในวัยเด็ก และธันวาที่ยังเป็นเด็กเท่านั้น ก็ได้แต่ยืนดูอยู่ข้างๆ ทำอะไรไม่ถูก เขาไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมาปกป้องสิงหา ไม่กล้าที่จะพูดหรือทำอะไร เพราะความกลัวและความไม่เข้าใจ
ธันวาได้กดความรู้สึกเหล่านั้นลงไปในลิ้นชักแห่งความทรงจำ พยายามบอกตัวเองว่ามันจบไปแล้ว แต่ในความจริงเขารู้ดีว่ามันไม่เคยจบ ทุกครั้งที่มีคนถามถึงสิงหา มันเหมือนกับมีคนเปิดลิ้นชักที่เขาพยายามปิดไว้ ทำให้ความรู้สึกผิดที่กดเอาไว้อย่างแน่นหนา ถูกดึงขึ้นมาอีกครั้ง ธันวาไม่อยากพูดถึงพี่ชาย ไม่ใช่เพราะเขาไม่รักหรือไม่ใส่ใจ แต่เพราะเขารู้สึกผิด ผิดที่ไม่สามารถช่วยสิงหาได้ ผิดที่ไม่ได้เป็นพยานในวันที่ความจริงควรถูกเปิดเผย ผิดที่ปล่อยให้ความกลัวครอบงำ และปล่อยให้พี่ชายของเขาต้องเผชิญกับความเจ็บปวดเพียงลำพัง ความคิดหนึ่งยังคงวนเวียนอยู่ในใจของเขาเสมอ ถ้าในวันนั้นเขากล้าพูดออกมา กล้ายืนเคียงข้างพี่ชาย เรื่องราวอาจจะไม่จบลงแบบนี้ สิงหาอาจจะไม่ต้องเสียชีวิตไปอย่างเงียบๆ และไม่ถูกตราหน้าว่าเป็นฆาตกรฆ่าพ่อ ธันวาเป็นนักอาชญากร เขาเชี่ยวชาญในการค้นหาความจริงของคดีอาชญากรรม แต่ในเรื่องของการเยียวยาจิตใจตัวเอง เขาไม่ใช่หมอจิตแพทย์ บาดแผลในใจเขาจึงฝังลึกมาตลอด เหมือนกับรอยแผลสมานที่ไม่เคยได้รับการรักษา ความรู้สึกผิดนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่อาจลบเลือนไปได้ มันเป็นบาปเดียวที่ติดอยู่ในใจของเขา และเขาทำได้เพียงเก็บมันลงไปในลิ้นชักนั้น ปล่อยให้มันอยู่ที่นั่น โดยบอกตัวเองว่ามันจบไปแล้ว แต่ในความจริง เขารู้ดีว่ามันไม่เคยจบ ธันวาพยายามหายใจเข้าลึกๆ เมื่อได้ยินคำถามของนักข่าวเกี่ยวกับสิงหา เขาพูดเพียงสั้นๆ เพราะในใจเขารู้ว่า ถ้าเขาพูดอะไรไปมากกว่านี้
ความรู้สึกผิดที่ฝังอยู่ในใจจะระเบิดออกมา และเขาไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน ยังไม่พร้อมที่จะปลดลิ้นชักแห่งความทรงจำนั้นออก